สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert วันนี้ เรียกได้ว่าทุกท่านครับบอกได้เลยว่าผมบอกแล้ว บอกแล้วใช้คำนี้เลยแล้วกัน เพราะเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดว่าใครติดตามเรามาเนี่ยมีหลายครั้งครับที่คนถามถึงแรปเปอร์คนนี้ ผู้ชายที่มีชื่อว่า Kid Trunkz ที่อยู่กับ XXXTentacion ทุกคนจะเห็นว่าผมไม่เคยสนใจหรือไม่เคยพูดถึงคนคนนี้เลยฮะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังหลายๆอย่างที่เขาทำในช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าแรปเปอร์คนนี้ท่าทางจะหลุดผิดเพี้ยนไปมากเลยนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้มีหลักฐานที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาบอกว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ Kid Trunkz และในวันนี้ครับในวันนี้ในที่สุด Instagram Live ของ Kid Trunkz ก็เด้งขึ้นมาตึดึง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 หลังจากที่เราเนี่ยก็ได้รอคอยมาเนิ่นนานนะเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะลงเป็นมะเร็งโดนยงโดนยิงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่ตายไม่เป็นไรสักทีแล้ววันนี้เขาจะมาไลฟ์ทำอะไรฮะ และผมก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเพราะผม ในที่สุดเว้ยเราก็รู้สึกว่านี่แหละกูบอกแล้วไอ้เหี้ย Kid Trunkz แม่งออกมาบอกว่ากูโกหกทั้งหมดเลยครับกูโกหกว่ากูเป็นมะเร็งกูโกหกว่ากูโดนยิงเพราะว่ากู clout chasing กูอยากให้มีคนฟังเพลงกูกูกำลังจะไม่ดังแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มติดตามเรื่องทั้งหมดกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จัก Kid Trunkz Kid Trunkz เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Members Only ของ XXXTentacion นะและอย่างที่ทุกคนก็คงจะรู้กันดีครับหลังจากที่ X เสียชีวิตไปสมาชิกใน Family Members Only เนี่ยก็กระจัดกระจายเละๆเทะๆ Wi-Fi Funeral ก็เลิกไปแล้วเลิกแรปไปแล้วนะฮะแต่ว่าคนหนึ่งคนหนึ่งที่จะมีคนมาถามผมบ่อยๆว่าพี่ครับคนคนนี้เป็นยังไงบ้างคนคนนั้นก็คือพ่อหนุ่มชื่อมาจากการ์ตูนฮะชื่อแรปเปอร์มาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่ง พ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่า Kid Trunkz นั่นเองฮะ Kid Trunkz เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทุกคนเห็นกันได้ตลอดว่าจะไปโผล่อยู่ใกล้ๆกับ X ตลอดเวลานะฮะโดยที่ตัวเองเนี่ยก็มีเพลงของตัว เพลงออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะเกาะฮิตติดกระแสของ XXXTentacion ไปแต่หลังจากที่ X เสียชีวิตเนี่ย Kid Trunkz ก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกที่ตกอยู่ในภวังค์แห่งการไม่รู้จะทำยังไงดีครับกระแสของเขาเนี่ยเริ่มจะตกไปเรื่อยๆนะ Kid Trunkz ของเราครับตามกาลเวลาที่ผ่านไปและเจ้าตัวเนี่ยช่วงหลังๆก็ได้เริ่มทำอะไรที่เรียกได้ว่า หลังจากที่ได้เห็นโพสต์ของเขาเนี่ยก็คงจะงงกันไปไม่มากก็น้อยฮะเพราะว่านะเริ่มจากอย่างแรกเลยว่าอีตัว Kid Trunkz ของเราฮะอยู่ดีๆเขาก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยกูไปตรวจสุขภาพประจำปีมาแล้วกูก็เป็นโรคเว้ยโรคพิเศษมะเร็งในปอดเป็นมะเร็งชนิดพิเศษหายากมากพร้อมกับฟ้งชื่อมะเร็งชนิดที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาครับทุกคนก็ต่างช่วงนั้นนะนะตอนนั้นนะทุกคนก็แบบเฮ้ย Kid Trunkz เป็นมะเร็งว่ะเข้าไปให้กำลังใจ Kid Trunkz กันหน่อยเอ้ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเป็นอะไรมากนะอย่างไรก็ตามครับเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ย เจ้าตัวก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยกูกำลัง ดำเนินเดินหน้ากับการเรียกกับหมอเนี่ยเพื่อที่จะทำลายล้างมะเร็งทิ้งออกไปเว้ยขจัดมะเร็งให้ออกจากร่างกายกูแล้วก็อย่าลืมนะขอบคุณแฟชั่นโนวาที่ให้เสื้อผ้ากูมาด้วยอย่าลืมไปสนับสนุนแฟชั่นโนวาไปซื้อของแฟชั่นโนวาด้วยทุกคนก็เริ่มจะงงแล้วไอสัตว์เป็นมะเร็งอาทิตย์เดียวมึงใกล้หายแล้ว ผ่านมาไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะผ่านไปอีกแค่หนึ่งอาทิตย์เท่ากับว่าหลังจากเขาประกาศว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นเอง Kid Trunkz ก็ได้ออกมาโพสต์รูปเป็น photo booth ฮะถ่ายรูปอยู่ในชุดของแฟชั่นโนวาออกมาโพสต์ว่าในที่สุดผมก็ปลอดมะเร็งแล้วหลังจากที่รักษามะเร็งมาสองอาทิตย์ บอกเลยว่าเรื่องมะเร็งเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องที่ไอ้เหี้ยจะต้องเอามาเล่นหรือว่าพูดเล่นๆได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคนที่ใกล้ชิดมีคนที่รู้จักเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งเนี่ยผมบอกเลยว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันมันมันแย่มากๆเลยอะและแน่นอนว่าในโลกเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกๆแล้วเว้ยนะตอนนั้นคนบ้าเลยว่าเป็นมะเร็งสองอาทิตย์หายมะเร็งชนิดพิเศษที่ปอดโอ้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 งงงงเป็นไปได้เหรอวะนั่นแหละฮะแต่อย่างไรก็ตามตอนนั้นมันก็ไม่มีใครออกมา confirm เว้ย แต่ในใจลึกๆทุกคนแม่งรู้ดีว่าอี Kid Trunkz เนี่ยแม่งโกหก เวลาก็ผ่านไปครับผ่านไปอีกผ่านไปอีก กระแสเริ่มจะตกอีกแล้วคนเริ่มลืมแล้วว่ากูเคยเป็นมะเร็งแล้วกูหายมะเร็งได้แบบอภินิหารไอสัตว์ทุกคนลืมไปหมดถ้าทำยังไงดี Kid Trunkz ครับลงรูปที่อยู่ใน โรงพยาบาลพร้อมกับมีแผลอยู่ที่คางครับเจ้าตัวเนี่ยได้บอกว่าโอ้ street เดี๋ยวนี้แม่งโหดร้ายมากเลยทุกคนครับ put the gun down ครับวางปืนลงได้แล้วนะเพื่อที่จะบอกว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยโดนยิงมานั่นเองเว้ยเออ อย่างไรก็ตามครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่จ้อจี้ที่สุดครับเพราะว่า คนเนี่ยก็ไปโพสต์ไปคอมเมนต์กันว่าไอ้ Kid Trunkz ไม่ต้องเลยนะมึงโกหกแน่ๆนอนแล้วล่ะยิงโดนยงโดนยิงเหี้ยอะไรหน้าตาแผลมึงก็ดูโทษท่าทางจะไม่ใช่ไหนจะเพิ่งโกหกมาเรื่องมะเร็งอีกดูทรงแล้วมึงเนี่ยใกล้จะไม่ดังแล้วมึงก็เลยพยายามทำอะไรสร้างกระแสนี่หว่าช่วงนั้นฮะหลังจากนั้นฮะKid Trunkz ลงอะไรก็ตามแม่งจะมีแต่คอมเมนต์ด่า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 ทุกคนจะบอกมึงมันไอ้ขี้โกหกมึงมันหิวแสงมึงมันหาแสงเพราะไม่มีเอ็กแล้วเป็นยังไงล่ะในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังเละเทะตุ้มเป๊ะครับ Kid Trunkz ของเราแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าไม่ได้สักที ในที่สุดดีเจของ Members Only ครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเออเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าอี Kid Trunkz อะที่มันออกมาพูดทั้งหมดอะ มันโกหก มันไม่ได้เป็นมะเร็งแล้วมันก็ไม่ได้โดนยิงด้วยมันสะดุดล้มที่สนามบิน แล้วคางมันก็ไปกระแทกกับอะไรสักอย่างคางมันเลยแหกแล้วก็เอามาโพสต์ แล้วก็ให้พวกกูเนี่ยถ่ายรูปเก็บไว้และหลังจากนั้นฮะหลังจากแผลหายหลังจากอะไรหายเสร็จแล้วปุ๊บเจ้าตัวเนี่ยก็เอามาโพสต์ว่าตัวเองโดนยิง เพื่อนๆทุกคนใน Members Only ก็เลยตัดสินใจที่จะไล่เขาออกจาก Members Only แล้วก็ไม่มีใครคุยกับ Kid Trunkz แล้วแล้วก็บอกว่า Kid Trunkz เนี่ยบ้าๆบอๆตอนหลังเลอะเทอะมากเขา chasing แล้วก็พูดเลยแบบเลอะเทอะแล้วอ่ะสมองก็คงจะไปแล้วครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่มีชื่อ Kid Trunkz อยู่ในช่วงที่ผ่านมาฮะ ผมก็เลยไม่พูดถึงด้วย เพราะว่าผมบอกเลยว่าเราจะไปให้พื้นที่คนแบบนี้ทำไมครับ แต่ว่าผมบอกแล้ว กรรมใดใครก่อครับ กรรมนั้น ต้องอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้น Kid Trunkz อ่ะก็จะต้องมาจัดการกับเรื่องปัญหาที่ตัวเองทำลงไปครับ หลายๆคนนะจะติดอยู่ในกับสิ่งที่เรียกได้ว่าอ้าวเฮียพอทำอย่างนี้จะทำยังไงดีกูโกหกไปแล้วครับ กูจะต้องใช้ชีวิตต่อไปกับการโกหกแบบนี้แหละ กูจะไม่ลงอ่ะมันเหมือนขึ้นหลังเสือไปแล้ว แล้วมันจะอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย Kid Trunkz ครับเขาก็ได้ตัดสินใจ ออกมาขอโทษ กูจะไม่ใช้ชีวิตอยู่บนคำโกหกนี้ต่อไปแล้ว เจ้าตัวเขาก็ได้ออกมาไลฟ์ไลฟ์แล้วก็พูดไว้ว่า ผมเนี่ย โกหกมาเลย เพราะว่าอาชีพ career ของผมเนี่ยมันกำลังแบบว่าเละๆเทะๆไม่มีใครฟังเพลง ไม่มีใครรู้จักไลฟ์ผมก็มีคนดูไม่กี่ร้อยแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะโกหกเรื่องที่ตัวเองเป็นมะเร็ง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะจะบอกด้วยว่าที่บอกว่าโดนยิงนั้นกูก็โกหกเหมือนกันฮะ <laughs> แล้วเจ้าตัวเนี่ยบอกไว้ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้โดนยิง เขาเนี่ย ใส่ ใส่แมสฮะใส่แมสโควิดอะแล้วเล่นยาหนักไป เล่นยาหนักไปแล้วชักฮะพอชักเนี่ยเขาบอกว่าแมสโควิดเขาเนี่ย มันมีลวด มันบอกว่าทุกคนเคยเห็นไหมเวลาใส่แมสมันจะมีลวดที่กูก็ไม่รู้ลวด ไหนวะใส่แมสก็ใส่กันงงชิบหายเขาบอกนั่นแหละ Kid Trunkz บอกว่ากูชักชักเสร็จปุ๊บไอ้ลวดที่มันเป็นสายของผ้าปิดปากอ่ะมันรัดคอรัดคอเลือดกระฉูดเลยไอ้เหี้ยมันเป็นผลมาจากช่วงนั้นเขาติดยามาก ก็เลยขอให้ทุกคนนะช่วยให้อภัยเขาด้วยเพราะเขาเนี่ยติดยามากจริงๆ ก็เลยทำทุกอย่างลงไป พูดมาขนาดนี้แล้วฮะผมขี้เกียจจะพูดต่อแล้วมันปัญญาอ่อนและเลอะเทอะเกินไป ผมคิดว่าจริงๆแล้วนะการที่เขาออกมาขอโทษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราเนี่ยควรจะให้อภัยกับคนแบบนี้หรือเปล่าเออเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะกับตัว Kid Trunkz นี่จะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายที่จะเราจะมาพูดถึงแรปเปอร์คนนี้กัน วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.